คุณกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วนะ เพราะฉะนั้นชาวกองนี้ถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้นั่นเป็นพลังงานนะคะ การดึงดูดคุณ เอ่อ เหมือนประมาณว่าคุณกำลังจะทำอะไรบางอย่าง แล้วกำลังจะได้สิ่งสิ่งที่คุณต้องการนะคะ สิ่งสิ่งนั้นมาแล้ว แต่ว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของการท้ออีกรอบหนึ่ง ซึ่งไพ่บอกว่าคุณกำลังจะถึงเส้นเส้นชัยที่คุณหวังเอาไว้แล้วนะคะ อีกนิดเดียวแล้ว และในไพ่เนี่ยสำหรับนี้แม่หมอชอบมาก เพราะว่าดูพลังงานจากในไพ่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ ที่ฉลาดนะคะ ในการแบบจะทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่ให้ใครรู้นะ นี่คือการแอบทำนะคะ สุ่มเงียบทำเป้าหมาย แล้วมือนะคะ ที่เขาจับไม้เท้า ไม้เท้าเป็นไฟหมดเลย ไฟคือสัญลักษณ์นะคะ ของความสู้ของความเป็นพลังงานของตัวคุณเอง ที่คุณมีความสู้ในชีวิต และค่อนข้างจะมีไฟในการใช้ชีวิตแล้วงานเนี้ยที่คุณทำอยู่โปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่มันกำลังจะทำให้คุณนะคะ ได้มีไฟได้กลับมาเฉิดฉาย กลับมาโดดเด่น กลับมาดังนะคะ เพราะไฟอาจจะเป็นตัวแทนของไพ่ The อ่า The Star ไพ่ The Sun ได้เนาะ แสงแห่งสว่าง แสงแห่งความมีชื่อเสียง ซึ่งแม่หมอมองว่างานนี้ที่คุณทำนะคะ อย่าเพิ่งหมดไฟตัวเอง เพราะว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคมันจะหนักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณมาครึ่งทางคุณมาไกลมาก ไม่อยากให้คุณท้อนะคะ หากคุณกำลังคิดเรื่องพวกนี้อยู่หยุดได้เลยนะคะ แล้วก็ไปต่อได้เลยค่ะ ไม่มีเวลามานั่งร้องห่มร้องไห้ ไม่มีเวลามานั่งฟังคำวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันไม่ได้มีผลอะไรกับเราเลย <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไปสนใจทำไมนะคะ สนใจเส้นทางที่เอ่อเป็นผลประโยชน์กับตัวคุณเองดีกว่า สนใจชีวิตของตัวเราเอง ไม่ต้องไปสนใจน้ำลายคนอื่น นี่คือสิ่งที่ไพ่เตือนนะคะ แต่ดีมากเลยแม่หมอชอบไพ่สำรับเนี้ยคุณดูสิผู้หญิงคนนี้มีความฉลาดมากเลยนะ แล้วแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ทันน่ะ ทันเหตุการณ์ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะอ่าเอายังไงนะคะ จะทำยังไง จะรับมือมันกับยัง จะรับมือกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยได้ยังไง คือคุณเป็นคนฉลาดน่ะ คุณทันเกมอ่ะ คุณคือคุณรู้นะคะ รู้ทุกอย่าง รู้รอบด้าน รู้เพื่อจะได้เตรียมรับมือกับปัญหา แต่หมอมองว่าชาวกองนี้ไม่ยอมหรอก เออ แค่แค่เหนื่อยแค่นั้นแหละ <laughs> เหนื่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดนี่ใช่ไหม เออ ไปต่อได้เลยค่ะ ไหนขอดูอีก โอ้โห ไพ่ใบแรกคุณแรงมาก พลังงานใบแรก โอ้โห นี่คือการขยับขยายนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใครทำงานนะคะ ลูกน้องก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนใครทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ว่าธุรกิจของคุณนะคะ จะสามารถขยับขยายสาขา สามารถประสบความสำเร็จ จนทำให้คุณมีความสุขนะคะมีความสุขมากเลยกับเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองแล้วคุณก็มีเงินจากการทำงานจากการทำธุรกิจครั้งนี้ได้เอาไปต่อยอดไปต่อยอดนะคะขอโทษค่ะแล้วก็เอาไปขยับขยายสาขาเพิ่ม ช่วงนี้ มันดีอะเพราะว่าทำอะไรก็สำเร็จ แล้วถ้าทำอะไรในช่วงนี้นะบอกเลยว่าสิ่งนั้นสามารถสร้างเงินมูลค่าที่มหาศาลให้กับคุณได้ คุณมาถูกทางค่ะไพ่ใบที่สองก็ยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่ามาถูกทางทำมันเลย ทำมันเลยค่ะอีกนิดเดียวคุณสำเร็จแน่นอนเพราะว่าถ้าใครไม่เชื่อมั่นคุณไม่เป็นไรแต่ขอแค่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็พอค่ะ ไพ่ปกติแม่หมอชอบทำนายความรักแต่ไพ่ออกการงานหมดเลยเพราะฉะนั้นแม่หมอต้องพูดเสมอๆว่าถ้าไพ่ออกมายังไงต้องพูดแบบนั้น สองใบนี้สื่อชัดเจนเลยค่ะ ว่าคุณไม่ธรรมดาแล้วชีวิตต่อจากนี้ แล้ว ถ้าคุณจะขอบคุณเวลาที่คุณสำเร็จ ให้ขอบคุณตัวคุณเองค่ะ ไม่ต้องขอบคุณคนอื่นเลยเพราะนี่คือความเก่งคือความอดทน แล้วความเพียรพยายามที่ปัญหามาล้มลุกคลุกคลาน เยอะมากแต่คุณไม่ท้อคุณยืนหยัดในคำเดิมว่าฉันจะทำเป้าหมายทำความฝันของฉันให้เป็นจริง แล้วมันก็สำเร็จค่ะตามที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะ โอ้ปิดท้ายด้วยการได้สุขสมหวังนะคะคุณจะได้เจอความรักที่ดีมากๆเป็นคู่บุญคู่บุพเพนะคะ คู่บุญคู่บารมี ได้สร้างครอบครัวนะคะอยู่แบบมีความสุขอยู่แบบพ่อแม่ลูกนะคะอาจจะได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ร่วมกันอาจจะได้สร้างครอบครัวด้วยกันหรือทำธุรกิจหน้าที่การงานแบบครอบครัวเชิงครอบครัวเออทำธุรกิจร่วมกันกับคนรักอ่ะนะและประสบความสำเร็จแล้วเป็นการทำงานที่มีความสุขมาก และนี่คือเส้นทางแห่งความสำเร็จของคุณค่ะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปได้เลยค่ะหากว่าเราชอบการทำนายทายทักของแม่หมอมากๆทุกคนก็สามารถนะคะร่วมกันเป็นกำลังใจนะคะให้แม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งนะคะก็จะนำไปสร้างองค์ปู่องค์ย่านะคะโอ้ยไม่อยากจะพูดเลยอะ คือลูกดวงเชื่อไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของแท้นะของแท้สังเกตง่ายๆเลย ลูกดวงแม่หมอโอนเงินรอบที่ผ่านมา ลูกดวงหลายๆคนถูกหวยเธอถูกหวยกันเปี้ยงป้างแบบ ตอนที่แม่หมอดูดวงไลฟ์สดให้กับทุกคนผ่านแอปดำ เชื่อไหมว่าลูกดวงส่งข้อความมาแบบรัวๆเลยว่าหนูก็ถูกหวยแม่วันนี้หนูก็ได้รับโชครับลาภหนูไม่คาดคิดถูกแบบงงๆแล้วก็หลายๆคนที่ส่งเข้ามาว่าขอพรก็ได้พรตามที่เขาหวังอยากจะบอกว่าปู่องค์ปู่องค์ย่านะคะปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ และเป็นสายยานแห่งบารมีสายยานแห่งคู่รักนะคะในตำนาน ใครที่ขอพรเรื่องความรักคุณจะได้เจอสิ่งนั้น แล้วใครที่ขอเรื่องความสำเร็จดีมากค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภการเงินความร่ำรวยความมั่งคั่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมทักบ้านเขียวนะคะ มารับอวอยเปอร์พร้อมกับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆทางบ้านเขียวได้เลยค่ะ